ประเพณีของพระศาสนจักรคาทอลิกในเดือนพฤศจิกายน มีการเฉลิมฉลองที่สำคัญสองวัน คือวันสมโภชนักบุญทั้งหลายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน และวันภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับในวันที่สองพฤศจิกายน ตลอดทั้งเดือนมีการอธิษฐานแด่ผู้ล่วงลับ โป๊ปฟรังซิสอธิบายหลายครั้งถึงความตายในชีวิตคริสตชน โดยกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับความตาย
เป็นการตบหน้าต่อภาพลวงตาของผู้ทรงสรรพานุภาพ ความตายสอนเราในชีวิตที่เกี่ยวข้องกับธรรมล้ำลึก ความมั่นใจที่จะกระโดดลงไปในความว่างเปล่า และตระหนักว่าเราจะไม่ล้ม เราจะไม่จม เพราะมีคนคอยค้ำจุนเราที่นั่นอยู่เสมอและตลอดไป ก่อนและหลังการจบสิ้น
สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงเน้นถึงความสำคัญของการระลึกถึงและอธิษฐานแด่สัตบุรุษผู้ล่วงลับ ท่านกล่าวว่าคำอธิษฐานด้วยความวางใจว่าผู้ตายที่อยู่กับพระเจ้าในขณะนี้สามารถช่วยเหลือผู้คนที่ยังอยู่บนโลก
พวกเขาปลูกฝังวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของชีวิตให้เรา พวกเขาเปิดเผยให้เราทราบถึงความหมายของการทดลองที่เราต้องอดทน เพื่อเข้าสู่อาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า พวกเขาเปิดใจของเราสู่อิสรภาพที่แท้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้เราแสวงหานิรันดรอย่างไม่หยุดยั้ง
โป๊ปฟรังซิสมักจะอธิบายว่าการตระหนักรู้ถึงความตายนั้นสามารถช่วยกิจการประจำวันของเราสร้างแรงบันดาลใจให้เรารับใช้ผู้อื่นและมองไปสู่ชีวิตนิรันดรหลังความตาย
ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญใดๆ เราควรนึกภาพตนเองยืนอยู่เบื้องหน้าพระเจ้าในวาระสุดท้าย นั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญ ทุกการตัดสินใจในชีวิต เมื่อมองจากมุมมองนั้น จะถูกชี้นำอย่างดี เพราะมันใกล้จะถึงการฟื้นคืนชีพ ซึ่งเป็นความหมายและจุดประสงค์ของชีวิต
Resurrezione, che è il senso e lo scopo della vita.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ใช้ตัวอย่างของโยบที่แม้จะทุกข์ทรมานด้วยความมั่นใจว่าวันหนึ่งเขาจะได้เห็นพระเจ้า
Nel momento proprio finito quasi.
แน่นอนว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตนี้ คือความหวังของคริสตชน ความหวังนั้นเป็นของขวัญที่เราไม่สามารถรับเพียงลำพัง เป็นของขวัญที่เราต้องขอ พระเจ้าข้าโปรดประทานความหวังแก่ลูก
Signore, dammi la speranza.
การระลึกถึงและอธิษฐานแด่ผู้ตาย การมีชีวิตอยู่ด้วยความหวังในชีวิตนิรันดร และหันกลับมาหาพระเจ้าตลอดเวลา เป็นข้อเสนอของสมเด็จพระสันตะปาปาที่ป้องกันความกลัวว่าทุกอย่างจะจบลง